ไม่ได้แล้ว
ใช่ กระชาย
เหลือก็หมาไอหมาหากินไม่มี
กระชายจ้า กระชายจ้า แน่ อารมณ์ดี
ไปเข้าบ้านยังลูก
ดีนะคะ
เข้าบ้าน
อารมณ์ดีแล้วนะคะกระชาย
เข้าบ้านเรา เข้าบ้าน
ทุกคนตอนนี้เดินเก่งมากแล้วนะคะ เดินเก่งมากเลยค่ะ
ฉี่มั้งยังเนี่ย
เริ่มแบบ
ฮะ
จะกังวลแล้วนะคะ ทุกท่านว่าจะวิ่งออกไปถนน
ฉี่ยัง
นะคะ นั่นนั่นทุกคนดูดูดู
ฉี่ไปฉี่ก่อนลูกไปฉี่ก่อน
ดูดู
มาฉี่กับพ่อเนี่ยเหรอ
ทุกคนดูน้องกระชาย
โมโม
น้องเล็กของบ้านนะคะ
ไอ
น้องเล็กของบ้าน
เบี้ยงอย่าเข้าบ้าน
น้องเล็กของบ้านนะคะ โมจิโมจิมาเล่นกับน้อง นั่นค่ะพี่โมนะคะพี่โมพี่โม
โมมาฉี่มาลูกมา ไปฉี่กับพ่อลูก
น้องพี่โม พี่โม น้องกระชาย
ฉี่ก่อนลูกฉี่ก่อนครับ
เดี๋ยวก็จะวิ่งตาม คนโตแล้วทุกคนเริ่มที่จะเดินได้ เริ่มที่จะวิ่งได้แล้วนะคะนั่นนั่น
แม่ม็อกเข้าบ้านนะไอ้ม็อกออกไปนี่
<laughs> เอ้ยกระชาย สายไฟไม่ได้เสียบไว้นะคะ ไม่ได้เสียบไว้ โอ้โอ้ แต่ อุ้ยนั่งด้วยทุกคนทุกคน ทุกคนดูสิ ดูสิ ตอนแรกกังวลว่าจะยืนไม่ได้นะคะ กังวลมากเพราะว่าขามีความเพลี้ยอ่อนแรงนะคะ ขาหลัง พอ ยืนได้เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่สุขเลยนะคะ อันแน่อาคูคูอาคูกันทำไม ชื่ออะไรเธอชื่ออะไร หนูชื่อกระชายค่ะ อาสวัสดีแม่แม่หน่อย แม่แม่จ้าหนูหนูชื่อกระชาย ขาหนูแข็งแรงแล้วนะคะ โอ้ หนูพร้อมที่จะซ่าแล้วนะคะ หนูเป็นลูกโทนนะคะแม่แม่จ้า หนูเกิดวันที่สิบเก้านะคะแม่แม่จ้า แม่แม่จ้า นี่เนี่ยทุกคนเห็นไหม ขาหลังเขาตอนแรกเป็นแบบนั้นเลย แล้วก็ยืนไม่ได้ ยืนได้เฉพาะขาด้านหน้านะคะ แต่ตอนนี้ทุกคนเขายืนได้แล้วและเขาก็เดินได้แล้วทุกคน วิ่งแล้วด้วยค่ะ เริ่มวิ่งแล้วนะคะ นั่นนั่นนั่น กระชาย หวัดดีค่ะหน่อยเร็วหวัดดีค่ะหน่อยเร็ว หนูกระชายต้องดูแลให้ดีค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นลูก ลูกโทนด้วยแล้วก็อยู่ เราเลี้ยงแบบระบบเปิดค่ะ บ้านเราอยู่ไร่อ้อยนะคะ อยู่ท้ายไร่ค่ะทำไร่อ้อยนะคะ อยู่ไกลบ้านคน แต่ที่อยู่อาศัยก็คือใกล้ถนนค่ะ ต้องคอยดูน้องนะคะ ไม่ให้น้องไปใกล้ถนนเนาะ เพราะว่ามีรถสัญจรไปมาเยอะนั่นเองค่ะ อันอันอันทุกคนดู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 อันแน่ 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 กระชาย bye bye ก่อน bye bye ก่อนเร็วๆ ที่ตรงนี้ค่ะที่เขานอนนะคะ เขาจะนอนตรงนี้ใต้ตู้กับข้าวค่ะ นะคะ ใต้ตู้กับข้าว <laughs> คลิปตอนที่ไปเจอนะคะ แม่เขาคลอดทีแรกแบบโอ้โห เห็นแล้วสงสารเลยนะคะ แต่ตอนนี้กระชายเติบโตแข็งแรงสมวัยแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปน้องกระชายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ <laughs>